สวัสดีครับ อยู่ผม Foxpe นะครับ กับเกม Genshin Impact ในคลิปนี้เราจะมาเปิดหา Yelan กันนะครับ โดย Yelan จะเป็นตัวละครผู้หญิงธาตุน้ำใช้ธนู โดยผมจะมีให้สุ่มอยู่ทั้งหมด 124 โลนะครับ และก็มีประวัติการสุ่มสะสมอยู่ที่ 4 โลนะครับ จากที่ได้ 5 ดาวรอบก่อน และในคลิปนี้จะมีการแจกโค้ด 60 Primo Gem นะครับ จะอยู่ตอนท้ายคลิปนะครับ โอเคครับ งั้นมาเริ่มที่ 10 โลแรกกันนะครับ เปิดมาก็สีม่วงแล้ว จะได้ตัวละครไหม ได้ธนู อาวุธทั้งนั้นเลย ไม่มีตัวละครสักตัว โอเค ไป 20 โล ก็ยังสีม่วงอยู่ งั้นเราสกิปไปตอนช่วงใกล้จะเปิดได้เลยแล้วกันนะครับ โลที่ 84 ต้องมาแล้วแหละ โอเคมาแล้วสีทองเยี่ยม มาดูกันว่าจะหลุดเลทไหมครับ 2 3 4 5 เขาคือตัวละครผู้หญิงธาตุน้ำ ใช่แล้วฮะ ที่ผมพูดก็หมายถึงโมนาไงเล่ายอดครับ หลุดเลทฮะ กดต่อเผื่อได้ 5 ดาว 2 ตัว แล้วก็ไม่ได้ หลุดเลทสุดๆ โอเค เดี๋ยวไปแลกแต้มเอามาเปิดโลเพิ่ม ได้มาเพิ่มอีก 10 โลนะฮะ และเมื่อกี้ที่ได้โมนามานะครับ มันมีสะสมหลังโมนาอีก 4 ชิ้น แล้วก็รวมกับตรงนี้ที่มี 50 ก็น่าจะเปิดได้ 54 โลหมดแล้ว 54 โล ไม่ออกเลย โอเค ไว้เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเปิดใหม่ และในวันต่อมานะครับ ผมสะสมได้อีก 21 โลนะครับ รวมกับของเก่า 54 โล ก็น่าจะเปิดได้พอดีนะครับ มาเปิดกันต่อเลยที่โลที่ 64 นะครับ 64 ก็ยังม่วงนะครับ โลที่ 74 นะครับ ก็ไม่มา อ้าว โลสุดท้าย โลที่ 75 มาแล้ว เยหลาน 100% การันตีเรียบร้อย โดยผมเปิดไปทั้งหมด 145 โลนะครับ ถ้าเทียบกับรอบก่อนๆ รอบนี้เสียหายเยอะมาก รอบก่อนๆอยู่ที่ 10 โล 20 โลก็ออกแล้ว ไม่หลุด rate ด้วย ถึงการันตี 90 ก็ไม่หลุด rate และนี่นะครับโค้ด 60 Primo Gem สามารถเอาไปแลกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ หรือว่าเอาไปแลกในเกมก็ได้นะครับ และนี่นะครับคือทั้งหมดของคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ